โอ้พี่น้องเอ้ยได้ยังมื้อนี้แม่อ้าวว่าดังๆให้ลูกหลานฟังนำ
สีสวย
สีชวน
นี่
สีชวน
พี่น้องแซ่บเลยพี่น้องมามามาพี่น้องมา สีสวนเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อเอ้ยโอ้ สีสวนตีนไก่พี่น้องนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เลยนี่ อ๋อตัว นี่
เดียว
นี่พี่น้อง อ่ะสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเสสวนนี่พี่แม่ว่าหิวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เส้นดำพี่น้อง เส้นดำเส้นดำ อ่าตกโอ้ ระวังเด้อกระเด็นเด้อ ระวังกระเด็น
โอ้พี่น้องหอมๆรสพี่น้องเอ้ย ช่วยช่วยพี่น้อง
มา เอาน้ำหน่อยนึง
เอาแม่
นี่ลูกชิ้นตักเอ็มรีอ่ะ เห็นไหม เอาลูกชิ้นใส่ให้แม่พี่น้อง เอาแม่ ต้องได้ตักหน่อย นี่ เป็นไก่ คอยกินมันฮอด นี่เห็ดอีแม่ชอบเห็ดพี่น้องมักเห็ด เอาหลายๆบ่เห็ดบ่แม่ เอาหลายบ่หรือเอาน้อย
น้อย น้อย
เอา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 ละ เอาหลาย โอ้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เอ้ยมา
แซ่บๆเลยพี่น้อง
ค่อยกินมันสิฮ้อนแม่ปงตัวนั้นปงจานไว้ เดี๋ยวฮักน้ำดีจาน โอ้ยังลายพี่น้องนี่นี่ ยังลายนี่
เออ เออ
มาจะเติมกันไปเช่นไปกินกันพี่น้องอ่ะ
มา
มาเด้อมาเด้อลูกหลานกินเชิญชวน
มาพี่น้อง
เซส่วน
มาแม่เชิญชวนมาแม่เด้อ
เออ
มามื้อนี้แซ่บๆนะบ่าวเซียนเด้อพี่น้องเอ้ย
อีแม่ว่าเส้นส่วน
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บ
เอฟ ซี มาสกูสกอนมากินซีชวนน้ำบ่าวตาเด้อ
โอ้ ใบเทียนสีตักใส่นี่ก่อนพี่น้องมันสิฮ้อนเนาะค่อยๆกินเด้อมันลวกปาก คือเขาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปปาด
อืม
อืม เดือดนะประระไรระเวลาน่ะ อืม กิน เดี๋ยวกินไป เดี๋ยว อ้าวแล้ว
มีแล้วบ่าวเซียน
กินไปกิน เบเทียนบ่ได้พิธีพี่น้องบ่ได้ประหยัดอาหารดอกเอานี่กินให้หมดให้น้องๆกินให้แม่กินใบเทียนกิน
โอ้แซ่บหลายพี่น้อง
นี่กินไก่หลาย เอา เอา ใส่บวงไง โอ้ยเห็ดลายพี่น้องนี่เห็ดนี่ใส่ คือแม่มัก มักกินเห็ด ตัวนี้แซ่บ แซ่บกว่าเห็ดเข้มพุ่นเห็ดพลอยพี่น้องแม่วะ ตัวนี้แล้วแซ่บ อ่าตักตลอดตักตลอดเอาบาเส้น มันฮ้อนบ่ พอกินเวลาเจ้าเงี้ยงนี่น้ำมันสิเถิกมือ โอ้ มาเด้อมาเด้อหมดสุขุสุคนเด้อ มาแซ่บๆ แซ่บๆนำกัน ใส่ละบวก เอาบ่วงกินง่ายกว่าพี่น้อง ภาษาไทยว่าซ้อน <laughs> เอาซ้อนเนาะ แซ่บป่ะแม่
แซ่บอร่อยมาก
อืมอร่อยมากแม่ว่ะ อืมยังลายพี่น้อง โอ้เห็ดนี่แซ่บอีหลีได้เห็ดนี่
โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยเห็ด เดี๋ยวเทียนซื้อสองทงเห็ด จะมีเห็ดรุ่นขนาดใหญ่และก็ขนาดกลาง ตัวเล็กมันใหญ่เลยฟรีเลย นี่กินไก่พี่น้องเดี๋ยวไปเทียนลองกินกินไก่กัน พี่น้องเลยไปเปื่อยเลย อืม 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 เดินเลยไปเทียนบริเฮ็ดสีสวนกินพี่น้อง เห็นเรากินไก่ตักไป เดี๋ยวเทียนใส่แค่ลูกซีนแล้วก็ เห็ดแล้วก็ผักพี่น้องแล้วก็เส้น ไม่ได้ใส่อัน เฮ้ยว่าเส้นบ่บ่เส้น หรือว่าอิ่มเลย
ไปอีกพี่น้องเสีย
ใส่อีกเนาะว่าเส้นมาใส่อีกพี่น้องเอาใส่หลายๆเลย
เจอหลายๆพี่น้องมันจังอิ่มเนาะ
ยังหลายนี่พี่น้องนี่ เส้น ใส่หลายๆจังอิ่ม นี่อ้าแม่เฮ็ดนี่ บ่เอานะ เออกิน กินเข้าไป ค่อยๆกินมันสิฮ้อน เป็นสุกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะกิน กินเลยไป กิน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 โอ้ จะมียอดบวบพี่น้องนี่ใบแจนใส่นี่ยอดบวบเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กินคักกัน แซ่บ อืม เขากบไหมพี่น้องเอ้ยนี่ไหม้เลย เสียงเขากบไหมเด้อพี่น้องเด้อต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้อง น่าระวังกันนะ
นั่ง
จะ
เอออยู่
น่าระวังตัดตัวน่ะ
ไปกิน
ตัด
น่า อ่ะนั่น
อืมลูกชิ้น แม่เพิ่นมักเห็ดเพิ่นว่ามักกินเห็ด ตัดเลย เออฮอด นะแล้วในตัว เดี๋ยว จะละ โอ้ไผ่ยังเดือดอยู่พี่น้องเอ้ย มันสิไหม้เลยพี่น้อง
โอ้เผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ด
เด็ดๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยแป้งไหม้เลยมาใส่ตัวนี้เลยพี่น้องจัด มันอันนี้ มาใส่หม้อนี่เลยพี่น้องเอ้ย ใส่อันนี้แหละมันน้ำมันสิบกตลอด เพราะว่าไผ่กำลังเดือดพี่น้องกินเลย แซ่บบรรยากาศฝนตก อืม กินไหมกิน โอ้คักอะไรคือกิมจิพี่น้อง
พี่น้อง
ผัก
โอ้เส้นสดๆร้อนๆพี่น้อง
อืม กินในหม้อเลยสบาย ตักเห็ดให้แม่เนี่ยบ่เซียน แม่มากินเห็ด มันกินหลายๆ
นี่เห็ดพี่น้อง ตักตักเลยบัดตัก ตักให้แม่
เดี๋ยวเอ็นตัง
บ่ตกตามมักกินเส้นพี่น้อง
อืม เบอร์ตามมากินเส้นเบอร์เชนมากินตีน กินตีนไก่พี่น้อง ไอ้แม่มากินเห็ด เบอร์เทียนเด้มากินน้ำพี่น้อง <laughs> หอนพี่น้องเอ้ย
อะไร
หนักไป
โอ้ยเดี๋ยว
ใส่ โอ้โห หอนพี่น้อง ไปกดอย่างนี้จ้ะ อืม อิ่มบ่แม่
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย เอา จนลืมเบิ่งเวลาพี่น้องสิบสามวินาทีเลยพี่น้องเอ้ยสิบสามนาทีแล้วเอา ก็เดินกลับไปที่กันจบคลิปตอนนี้ก็เดินพี่น้องโอ้ยฮ้อนเอา
ของแห้งพี่น้อง
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเลยสบายดีเนาะพี่น้องเนาะก็เดินก็ต้องขอขอบคุณขอขอบอกขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อแต่ต้นจนจบเด้ออ้าว บ๊ายบาย